สวัสดีครับพ่อหยึงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ั
ครับ
ค่ะพ่อ
บ
สวัสดี
ยังสวัสดี
มาหาพ่อหยึง
ครับ
ค่ะ
อีกครับคุณพ่อเสือลายครับฝันดีบ่ครับคุณพ่อ
ฝันดีอยู่
ฝันแนวไหนครับคือโทรหาด่วนเลยล่ะครับพ่อหยึง
ฝันว่าทิดสุดเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาดึงขาบอกเลข
ครับ
เพิ่นตายได้ 2-3 คืนแล้วล่ะ
อืม
สิออกป่ามื้อนี้ล่ะ
ตายใหม่ๆเลยติซั่นนี่
ตายใหม่ๆนี่ล่ะเพิ่นสิออกป่ามื้อนี้
โอ้ยังบ่ได้เผาอยู่
บ่เผามื้อนี้ล่ะ
โอ้ครับๆๆๆ
เผาแล้วเขาเก็บดูกเก็บหยังมาเฮ็ดบุญเลยนะ
อืมเป็นหยังล่ะจั่งตายครับพ่อหยึง
เพิ่นขี่จักรยานล้ม
ปั่นจักรยาน
แม่นเพิ่นก็เมาคือว่าล่ะคนเมา
อืมเมาเหล้า
แม่น
จักรยานล้มซื่อๆก็เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
<laughs>
อายุเพิ่นจักปีล่ะครับพ่อหยึง
เพิ่น60เท่าใด60 62บ่
62
แม่น
ครับผมอายุ62ปีเนาะโอ้
แม่น
แสดงความเสียใจนำหลายๆเนาะครับพ่อหยึงเนาะจั่งใดอีกครับเพิ่นมาแนวใดครับ
เพิ่นมาดึงขาบอกเลขบอกหยังเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นสิให้เลขเพิ่นว่า
เสียงดังๆแหน่พ่อหยึงโอ้แม่งเหียนี่ครับ
เพิ่นมาดึงขา
อืมดึงขาเลย
แม่นดึงขาสิให้เลขให้เบอร์นี่ล่ะ
ครับ ครับผม
มันก็ได้ตายได้หยังไปแล้วเพิ่นว่า
ครับ
ก็สิให้เลขให้เบอร์เพิ่นว่า
ครับผม
ให้เลขงวดนี้ล่ะงวดสิมานี่ล่ะ
อืมให้เลขงวดวันที่1มิถุนายนนี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นว่า
ฮ้วยบ่ได้บอกให้ขายนาซื้อคือผีนาตั่วล่ะครับ
บ่
เอ้ยผีนานี่ก็สร้างจั่งให้เนาะบอกให้ขายนาซื้อเนาะครับพ่อหยึง
แม่น ขายหน้าซื้อก็บ่เข้าเป้าซ้ำ
โอ้เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
ออก3 โตเลย
สามตัวเลย
แม่น
อืมพู้นน่ะพ่อใหญ่เสือลายผอ.ของเราเสื้อก็ลายใส่ผ้าแพรลายอีก
แม่น
โอ้เข้าท่าเข้าท่ามาในมาดผ้าแพรลายเสื้อลายเลยโอ้พ่อใหญ่เสือลายตัวนี้เนาะครับ FC เพิ่นดึงขาบอกเลขเลย
ดึงขาบอกเลข
ครับผม
เพิ่นได้เสียไปแล้วเพิ่นว่า
เอาบอกเลยครับตัวไหนครับพ่อหยึง
เลขเลยเพิ่นว่า150เพิ่นว่า
150เสียงสีดังๆหน่อยครับ
150เพิ่นว่าบ่มันก็บ่ค่อยสบายเนี่ยเป็นหวัดอยู่
ห่วยโอ๊ยเป็นจั่งใดจั่งเป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นหวัดได้หลายมื้อละ
ครับๆครับๆๆๆ150
บ่มัน แม่น
ครับเพิ่นว่าจั่งใดอีกครับบัดนี้
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าจังไดนะเพิ่นว่าบ่ให้ขายนาขายหยังเพิ่นบ่ให้ขายดอก
เพิ่นบ่ให้ขาย
เพิ่นมาบอกเลข
มาบอกซื่อๆนี่
มาบอกซื่อๆเลย
ครับผม
ให้ซื้อเอาเพิ่นว่า
ครับ
150เด้อเพิ่นว่า
ครับอายุเพิ่น 62 ปี
อายุเพิ่น62
อืมครับๆๆเอาขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อหยึงเนาะครับท่านผู้ชมจั่งใดอีกครับผีนามาหาบ่ครับบัดนี้
ทีหน้าบ่มาแล้วบอกเลขบ่ถูก
ผีนาบ่มาเลย
บ่บอกเลขบ่ถูกบ่มาเลย
อืมครับๆ
พอมัน
อ้าวบ่เป็นหยังครับเนาะเป็นแนวทางครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อหยึงครับ FC พู้นเสือลายตัวนี้ก็เข้าแก๊บกันอยู่ได้ล่ะครับพ่อหยึงพู้นน่ะ ลายอีหยังไหนสีดำกับสีแดงเนาะ
แม่นแม่น
ลายดำลายแดงผ้าแพร่ก็ลายมื้อนี้
อืม
มาในสูตรลายตัวนี้ เออเข้าท่าเข้าท่า เลข3ตัว2ตัวล่ะครับพ่อหยัง
สองโตมันก็ วัด70แล้ว
70มาแต่ไสอีกครับบัดนี้
บ่มันก็ มัน ฝันคือกันนะ
ฝันแนวใดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังอีกแหน่
ตัวนี้ฝันตั้งแต่พุ่นล่ะแต่ต่องวดพุ่น
ครับครับครับ
อืม
ฝันจังไดตัว70นี่ที่มาที่ไปครับพ่อหยัง
ฝันว่า เด็กน้อยมาบอก
เด็กน้อยมาบอก
แม่น
อืม เว้าออกมาเลย
บอกออกมาเลย
อ๋อ
เออ มาหาอยู่งานนี่ล่ะ
อืม เอา
เด็กน้อยมาหาอยู่งาน
เออๆเสียงเราบ่ค่อยออกพ่อหยังช่วงนี้เรา บ่ค่อยสำบายว่าซั่นเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับคุณพ่อหยังครับ
แม่น
พูดขอบคุณครับพ่อหยังขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อัยืน
บ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อหยังครับ150 150ครับแล้วก็เด็กน้อยมาบอกนี่70เนาะครับท่านผู้ชมอายุผู้ตายนี่62ปีครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับผอ.ครับท่านผู้ชมเนาะพ่อหญิงสุดหล่อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิล่า FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ